สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้ SD จากในซีรีส์ของ Gundam Build Diver นะครับ RX-ZEROMARU SHINKIKESSHO นะครับ ซึ่งตัวนี้ ได้เห็น Real Build กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าสติกเกอร์นั้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ การติดสติกเกอร์นั้นก็เสียเวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในการทำ speedbuild เอ้ยไม่ใช่ดิ Real Build นะฮะก็คืออยากจะให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า ตัวนี้เนี่ยสติกเกอร์มันเยอะแค่ไหนนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาส่องกันนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ถือว่าให้มาครบเลยนะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล่นนะครับ ในการเปลี่ยนฟอร์มต่างๆนะครับ อย่างที่เห็น ตัวนี้ก็คือจะเป็นในฟอร์มของการ ใส่หน้ากากอยู่นะครับ ก็จะเป็นคาคุเรฟอร์ม แล้วก็ ถ้าจะกางเขาออกนะครับ เปิดหน้ากากขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของชิโนบิฟอร์มนะฮะ แล้วก็ในส่วนของร่างนกนะฮะ ก็คืออาเมดอาร์เมอร์ฮัตโตริ คิวามินั่นเองนะครับ ทีนี้ ทั้ง2ฟอร์มนะฮะ ในส่วนของที่เป็น SD แล้วก็ตัว คิวามิเนี่ย รวมกันนะครับ ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่ชื่อว่าไดคุไนได้ด้วยนะครับ ก็คือ ในส่วนของตัวนกเนี่ยก็จะอยู่เป็นแพ็คด้านหลังนะครับ ซึ่งถ้าได้ดูใน Real Build ก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ รวมกันเป็นตัวใหญ่ที่ชื่อว่านินโทโดได้อีกนะครับ ก็นี่คือฟอร์มนะฮะ โดยรวมนะฮะทั้งหมดของตัว ชินกิเคโชนะครับ RX Zero Maru ตัวนี้ แล้วยังมี part นะครับ part ที่ใช้สำหรับแต่งเพิ่มนะครับสำหรับในการเปลี่ยนฟอร์มต่างๆ อันนี้จะเป็นชิ้นไหล่นะฮะ ติดตรงชิ้นไหล่ตรงนี้ นี่ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มี part มือมาให้นะครับ เป็น ชูนิ้วแบบนินจานะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระโปรงหลังนะฮะ ซึ่ง ติดสติกเกอร์นะครับ โดยพื้นฐานมันเป็นชิ้นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็นจอยอีก2ชิ้นนะฮะ ไว้สำหรับติดอาวุธต่างๆ ครบแล้วนะฮะ เพราะว่าหลักๆจะมีอยู่2ตามนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว SD นะ ที่เป็นในฟอร์มของคาคูเลฟอร์มก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ในส่วนของตัวคาคุเรฟอร์มนะฮะ คือการปิดหน้ากากตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนของตัวกระบังเท้านะก็จะเป็นลักษณะแบบคว่ำลงนะฮะ ติด part อาวุธปืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวดาบจะอยู่ตรงนี้นะฮะนินจาโตะนะฮะ สามารถ ดึงเข้าดึงออกได้จากตรงนี้นะครับ สับเปลี่ยนกับตัวปืนได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็อุ้ย นี่ ใส่มาที่มือได้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตัดเส้นนะครับ แต่ว่าสติกเกอร์นะฮะจัดเต็มนะฮะตามที่ได้เห็นไป อ่ะนี่คือ part อาวุธขอแยกออกมาก่อน แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวคุไนต่างๆนะฮะคุไนเนี่ยก็คือมีดสั้นนะฮะที่มันจะอยู่ ตรงปีกนี่ แต่ยังไม่ได้ใช้นะ อ่ะทีนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยน ก็ง่ายๆนะครับ เปิดหน้ากากขึ้นนะฮะ แล้วก็กางเขานะครับ แล้วก็สลับ part นะฮะตรงชิ้นขาตรงนี้ พลิกมันขึ้นมานะฮะ ติดกลับไปอย่างนี้ นี่ ติดกลับเข้าไปกึ๊บ เพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะได้เป็นฟอร์มของตัวชิโนบิเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ชิโนบิเราก็ เล่นได้หลากหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดอาวุธการถืออาวุธอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเดือยมาให้ตามตัวเพียบเลยนะ จุดขยับอะไรนี่ก็จะเหมือนกับของตัว RX-ZEROMARU ตัวเก่าเลยนะฮะ คร่าวๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็โครงด้านในเนี่ยมันเป็น SDCS นะฮะ นี่ก็เลยทำให้ขยับ ขาขยับเข่าขยับแขนได้ขยับข้อศอกนะฮะ แล้วก็หมุนนะฮะ ตรงนี้มันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับ ตรงชิ้นไหล่หลุดง่ายนะฮะ เพราะด้านในมันค่อนข้างจะหลวมนะ อ่ะโดยคร่าวๆนะครับ ของตัวหุ่น ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวนกนะคิวามิกัน สำหรับตัวนกนะครับก็คือแผงหางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโล่นะครับทั้ง3ชิ้นนะฮะที่ได้ประกบ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นขานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน ไว้ติดกับที่แขนของตัวหุ่นนะครับ เป็นกรงเล็บนะครับของตัวนกคิวามิตัวนี้ แล้วก็จะเพิ่ม part อาวุธนะครับมาให้อีก2ชิ้นนะตรงนี้ แล้วก็ประกอบไปด้วยแกนตรงกลาง หน้ากากเนี่ย ก็จะเป็นของตัว ZEROMARU ตัวเก่านะครับ ก็ยังตามมานะแต่ว่าในส่วนของคู่มือในการเปลี่ยนฟอร์มเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้นะฮะแต่ว่าเราเอามาเล่นด้วยกันได้อยู่แล้ว แล้วก็ 2 ชิ้นนี้จะเป็นในส่วนของ ข้อต่อที่เสริมนะครับของตัวแขนขา ประมาณนี้นะครับของตัวนกก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะฮะ จริงๆมันก็ขยับได้นะฮะ ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามา รวมร่างนะฮะที่ชื่อว่าไดคุไนนะครับผม สำหรับไดคุไนนะฮะก็ก่อนอื่น ถอดอันนี้ออกก่อนเลยนะฮะ แล้วก็กระโปรงหลังเนี่ยเอาออก นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องเอาออกนะฮะแล้วก็มันต่างกันทำไมนิดเดียวเองนะฮะก็ ถ้าไม่ซีเรียสนะฮะชิ้นนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ครับเพราะมันเปลี่ยนแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ สำหรับการทำไดคุไนนะ แล้วก็ถอดชิ้นนี้ออกไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ ด้านหลังนะครับถอดนะฮะ เปลี่ยนนะครับเป็นชิ้นนี้แทน ติดกลับเข้าไป ก็อย่างที่บอกนะครับว่าชิ้นไหล่หลุดง่ายนะฮะ ทำอย่างนี้ทั้งสองข้างเลย ปึ๊บเป็นแบบนี้คร่าวๆก่อน ต่อมาในส่วนของตัวคิวามินะฮะ เราถอดแกนชิ้นนี้นะครับ ถอดตัวนี้แยกชิ้นส่วนออกจากกันนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้ก่อน แล้วก็ชิ้นตรงนี้ถอดออก ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ถอดออก สรุปก็คือตัว นกนะฮะหรือคิวามิเนี่ยถอดออกหมดเลย <laughs> ชิ้นส่วนของปืนนะฮะ ที่เป็น รูด้านใหญ่นี่เราติดอย่างนี้นะครับเข้าไปแล้วก็ ชิ้นส่วนของเท้านะครับนี่ เราติด ตรงนี้ คืนไว้ชึบ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะทำ2ชิ้นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็หยิบแกนชิ้นนี้นะฮะขึ้นมานะครับ แล้วก็ เสียบนะฮะ ลงไป นี่ อีกชิ้นหนึ่ง กึบ เราก็จะได้เหมือนแพ็คหลังมาแล้ว ชิ้นตัวเอวนะฮะของตัวนกเนี่ยเราติดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็หยิบโล่นะฮะมาชิ้นหนึ่งนะครับ เราก็ติดโล่ไปตรงนี้ กึบ จัดให้มันสวยๆ ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะฮะเราพับ มันเข้าไป กึบ แล้วเราก็จะมีติดตรงนี้ นี่ อย่างนี้เลย นี่ก็ได้คร่าวๆแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับในส่วนของแพ็คด้านหลังนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปติดกันที่ตัวหุ่น นี่นะฮะ ก็จะเป็นช่องที่มันพอดีกันเลยในส่วนของด้านหลังนะครับ ทีนี้โล่ที่เหลือนะฮะ เอามาติดที่แขนตรงนี้ นี่นะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับจึ๊บ นี่ แล้วมันก็ยืนได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าตรงขาตรงนี้มันค้ำพอดีเห็นไหมฮะ นี่ ค้ำพอดียืนได้ แล้วนี่ก็คือฟอร์มของไดคุไนนะฮะ และยังมีอีกหนึ่งฟอร์มนะครับ ก็คือของนินโทโดนะฮะ แล้วก็เราต้องถอดหัวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีหัวเล็กๆด้านในนะฮะ ซ่อนอยู่นะครับ ที่เป็นนินโทโดนะครับ โอเค นี่คือคร่าวๆนะครับ สวยนะ เสียดายมันสติกเกอร์เยอะไปหน่อยเท่านั้นเอง ไม่หน่อยละ เยอะเลยแหละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฟอร์มของตัวนินโทโดกันเลยดีกว่าครับผม ให้ดูก่อนรอบหนึ่ง สำหรับการเป็นนินโทโดนะฮะ แน่นอนเราก็ขอถอดมันออกไปก่อนทั้งหมดเลยนะฮะ แยกไปก่อนเลยนะครับ ปุ๊บ ก็คือถอดแขนขาทั้งหมดแหละ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขอไวๆนะฮะ แล้วก็ถอดหัวขึ้นนะฮะ เอาชิ้นนี้ออกนะครับ ถอดหัวออก ปึ๊บ ดึงชิ้นนี้สลับให้มันไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็เสียบหัวกลับเข้าไป นี่ ก็จะได้ในส่วนของครึ่งหนึ่งแล้ว อ๋อ ต้องถอดตรงนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นส่วนเอวเสริมลงไปนะฮะ นำส่วนเขาตรงนี้นะฮะ ออกมา เอาไปติดที่หน้าผากของตัวหุ่น ได้แล้ว ในส่วนของหัวนะครับ พับเก็บเลยนะครับ แล้วก็ปิดไปนะฮะ ตามนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ เราเก็บคืนเข้าไป ทีนี้ใต้หัวมันจะมีรูอยู่นะฮะ ให้เรานำอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นจอยนะครับ จะมีทั้งหมด2ชิ้นนะฮะ ติดกลับคืนลงไป ตามนี้ จริงๆมันต้อง ติดให้มันสวยกว่านี้นะ ประมาณนี้แหละนะครับ ติด มันจะมีตรงนี้พอดี นะ มันก็จะได้กลายเป็นตัวแพ็คหลังไปแทนนะฮะ ซึ่งหน้ากากอันเก่านะครับ ก็สามารถเอามาเล่นนะครับ คือเอามาติดตรงนี้แทนได้นะครับ หรือ มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นตัวเก่านะ ก็ ใส่หน้ากาก แบบนี้ อ้อลืมบอกไปนะตรงนี้เนี่ยไม่ได้ติดอย่างนี้นะ คือไม่อยากให้ชิ้นส่วนมันกระจายก็เลยติดแบบนี้ แต่ถ้าที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเอามันออกไป แค่นั้นเอง อย่างนี้นะครับ นี่ ต่อมานะครับ เรามาเริ่มกันที่ขานะครับ เพราะว่าน่าจะง่ายดี ถอดนะครับ ตัวขานั้นออกนะครับ แล้วก็เรามาหยิบในส่วนของขาชิ้นนี้นะฮะ มันจะเดี๋ยวต้องใช้ชิ้นประกบตรงนี้ก่อนนะฮะ ที่ต้องถอดมาจากตรงนี้ นี่ แยกชิ้นออกมานะครับ เราก็ได้ชิ้นส่วนนะฮะ ตามนี้ ทีนี้ เราก็สไลด์นะครับ มันเข้าไป นี่ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมี ช่องใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวรับพอดีนะฮะ ให้มันเข้าล็อกนะฮะ พอดี นี่ เข้าล็อกพอดีกัน เวลามัน ขยับขานะฮะ มันจะได้ตามมานะครับ ก็ ติด เท้ากลับเข้าไป ก็จะได้ชิ้นส่วนของขาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือชิ้นส่วนของแขนนะครับ ก่อนอื่นเราถอดจากด้านหลังนะครับ มาติดที่ด้านหน้าแทน ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ถอดชิ้นนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ชิ้นนี้ เข้าไป นะฮะ ก็ติด อย่างนี้ แล้วก็จะมีส่วนของกรงเล็บ ถอดออกมา แล้วก็ติดเข้าไป ก็จะได้แขนแล้ว มา เดี๋ยวเรามาประกบรวมกันเลยดีกว่าครับผม ก็เริ่มมาจากตั้งแต่ลำตัวเลยนะฮะ ตามนี้ แล้วก็ติดแขนนะครับ เข้าไป กึ๊บ จัดให้มันสวยๆหน่อย คือตัวนี้เนี่ย SD มันเรียกว่าไงดีอะ ชิ้นส่วนมันละเกะละกะ <laughs> แล้วก็ความแน่นหนามัน ค่อนข้างจะน้อยนะฮะ ก็อาจจะมีหลุดมีหลวมแน่นอนนะครับ แต่พูดถึงความคุ้มค่านะฮะ ตัวนี้ คุ้มค่าแน่นอนนะฮะ เล่นได้หลายฟอร์มนะครับ เปลี่ยนได้หลายร่างนะครับ มี part อาวุธมาให้สติกเกอร์ให้เพียบเลยนะฮะ สุดท้ายก็เหลือไปตัดเส้นกันเอาเองให้มันมันมือกันไปเลย อ่ะ ได้แล้วคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือฟอร์มนะครับของตัว Nintodo นะฮะ พร้อมกับ ติด part อาวุธนะฮะ บางส่วนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดว่าสวยเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ RX-ZEROMARU SHINKIKESSHO นะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำรีวิวออกมาช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ติดในช่วงของ ป่วยนั่นเองนะฮะ สำหรับความคุ้มค่าตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ออกมาแล้วถึง 2 ตัวนะฮะ ในซีรีส์ของ Build Diver นะฮะ ดังแน่นอนนะครับทำให้ตัวนี้ เหมาะแล้วนะฮะ ที่ทุกคนเริ่มต้นนะฮะ น่าจะซื้อหากันมาได้นะครับ เพราะว่า มันคุ้มค่าได้ทั้งการเปลี่ยนฟอร์มนะฮะ ฝึก skill ติดสติกเกอร์ไปในตัวด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว part ชิ้นส่วนที่ให้มาเอามาเล่นได้ หลากหลายรูปแบบนะครับ สวยงาม แล้วก็พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวก็คือ part ชิ้นส่วนสีเขียวนะครับ ที่เป็นสีเขียวเงานะฮะ มันดูแพงดูหรูหรานะครับสำหรับตัวนี้เลยนะฮะ ก็การประกอบไม่ยุ่งยากนะฮะ แต่ว่าไปเสียเวลาตรงติดสติกเกอร์นะครับ ตามที่ได้เห็นไปใน Real Build นะฮะ เพราะ Real Build นั้นนะมีความตั้งใจเลยว่าอยากจะให้เห็นจริงๆว่าการติดสติกเกอร์นั้น มันเสียเวลาจริงๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น SD ตัวเล็กๆก็เถอะ คร่าวๆนะครับสำหรับตัว RX-ZEROMARU SHINKIKESSHO ก็ประมาณนี้นะครับ โดยตัวนี้ได้รับการสนับสนุนรีวิวจากทางร้าน Gunpla Village นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะหรือว่าสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะแล้วยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ มีคำถามอะไรหรืออยากบอกอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ให้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม